เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ แปลงนี้สวยๆครับวิวธรรมชาติบรรยากาศดีใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่ในชุมชนนะครับ ถมให้เรียบร้อยครับพร้อมปลูกสร้างได้เลยครับ นี่นะครับ อยู่ใกล้ทะเลเลยนะครับ เพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นเอง ในราคาจับต้องได้นะครับ เนื้อที่ 81 ตารางวาครับ อยู่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพครับ ไม่ไกลตัวเมือง ขายในราคา 990,000 บาทนะครับ ถมเรียบร้อยครับ พร้อมปลูกบ้าน ตัวที่ดินติดถนนลาดยางเลยนะครับ ห่างทะเลแค่ 100 เมตร ใกล้ร้านค้าร้านอาหารครับ ใกล้รีสอร์ทหลายแห่ง เหมาะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ ไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ